ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็เปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาหลอกเอาตัววัยรุ่น FF ถามว่าวัยรุ่น F คือใคร คือน้องรู้จักใน Discord นะครับมาชอบชวนพี่เล่นแต่ Free Fire อะไรก็ Free Fire อ่ะไอ้เหี้ยแบบ Free Fire ทั้งวันอ่ะ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีงามแล้วนะที่เราจะมาหลอกเอาตัวมันในเกม Steal a Brainrot นะครับ มันชอบถ่ายรูปมาอวดนะว่าได้ตัวนั้นได้ตัวนี้ตัวดีไปบิดเพื่อนมา วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบิดมันไปแจกคนในเซิร์ฟปกตินะ มาดู reaction มันนะครับว่าจะหัวร้อนไหม ดี อยู่กับผม เอาเฮ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไง นี่ไง เอ้ยไอหนุ่มเอฟพี่รู้ละเปิดคลิปแบบนี้มันใครๆเขาก็เปิดกันไปมานี่มานี่มานี่มาเปิดแบบ hardcore มาอันนี้มาโอเค ไหนยืนเก๊กนั่นหลอกอย่างนี้ ดีอยู่กับผม Saza กันนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรวะ เอ้า วันนี้เราจะมาทำอะไรอ่ะ
เอาพี่พูดดี
<laughs> วันนี้เราก็จะมาบิดตัวไอ้หนุ่ม FF กันนะครับ
เอาแล้วเอาพี่พี่ผมออกไม่ได้พี่
Las Tortugas Saturnitas.
<laughs> อยู่ในนั้นแหละ <laughs> ไอ้ดูพี่เอาตัวเลยมาเนี่ยน้อง
พี่ผมออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เอา
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไอ้หนุ่มเอฟไอ้หนุ่มเอฟคือวันเนี้ยคอนเทนต์ของพี่ก็คือ จะมายืมตัวเองใน Steal a Brainrot เว้ยคือยืมไป
อ๋อ
ทำคอนเทนต์ rebirth อ่ะเข้าใจปะ
พี่จะรีวิว ช่องไหนอะ
พี่จะ rebirth ขั้นต่อไปเนี่ยมันใช้เงิน100 T เนี่ยคือตัวพี่มีแต่รถไฟบ๊อบตัวเดียวอ่ะ มัน rebirth ไม่ได้ไปเงินไม่ถึง
อ๋อ
พี่ยืมตัวเองไป rebirth ได้ไหม
พี่อัดคลิปเหรอ
อ่ะแล้ว เนี่ยพี่กลัวแบบเองกลัวพี่บิดเองเหรอไม่พี่อัดคลิปเป็นพยานเนี่ยถ้าพี่บิดเนี่ยเองเอาคลิปนี้ไปประจานพี่ได้เลย
อ๋อ โอ้ยได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเองใจดีจังวะมีน้อยคนนะที่จะให้พี่ยืมตัวเนี่ยเองรู้เปล่า
ไม่เป็นไรพี่เรารู้จักกันมานานแล้วพี่
Tortugini Dragon Fruitini.
โอเค เอ้ยพูดอย่างนี้ก็น่ารักหน่อยเพราะปกติเนี่ยพี่ไปยืมใครไอ้เคี้ยแม่งไม่ให้พี่ยืมมันกลัวพี่บิด เองเป็นคนแรกเลยที่พี่ยืมแล้วพี่จะคืน ทำไมเองมั่นใจว่าพี่ยืมแล้วพี่ไม่บิดเองวะ
โอ้รู้จักกันมานานแล้วไงพี่
Yes, my exam.
โอ้เองมีตัวใหม่ด้วยเหรอวะ
มั่นใจพี่มั่นใจมั่นใจพี่ เฮ้ยเป็นไงพี่ผมตึงวะ ผมตึงวะพี่
ตึงมากเองเอาไปเอามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยผมไปขโมยเพื่อนมาพี่
ฮะ ขโมยเพื่อนมา เองไปบิดเพื่อนเองมาเหรอวะ
พี่ดูดู
เชี่ยเดี๋ยวพี่บิดต่อเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยโอกาสวุ่นใหม่พี่
Los
อ๋อ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
Mateos.
ไม่เดี๋ยวพี่เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เดี๋ยวพี่เอาไปฟาร์มเงินเนี่ย
อ๋อฟาร์มตังรีบ้านใช่ไหมพี่
ใช่ โอเคเดี๋ยวพี่ rebirth เสร็จเดี๋ยวพี่เอามาคืนนะ
โอเคพี่โอเคเข้ารหัสผมมาคืนได้เลย
Chakeki.
อ๋อ
เอ้า เอ๊ะโทษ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 พี่โทษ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 
เอ้ยมือลั่นเหรอวะ โห
ติดตลกไปหน่อยพี่โทษทีโทษที
อ๋อโอเคโอเค เอ้ยของฟรีว่ะอยากได้มานานละไอตัวแบบนี้เนี่ยปกติไม่เคยได้เลย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ก็คือ
ไม่ใช่แล้ว
ปกติอ่ะพี่ไม่มีเลยตัวเนี้ยเห็นไหมในบ้านพี่มีแต่รถไฟบ๊อบเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เออพี่ไม่เคยมีเลยนะซีคง
นี่เหรอ
secret เนี่ยโอ้โหเอ็งใจป่ายังอันนี้คือพี่เอาไปฟาร์มหมดเลยปะ
อ๋อเอาไปหมดเลยพี่ค่อยเอามาคืนพี่
โอเคโอ้ยอันนี้คือตัวอะไรเนี่ย ตัวเก้าอี้มารีปะเนี่ย
น่าจะใช่ไหมพี่
<laughs>
ถูกถูก
เก้าอี้มารี เหลือแมงมุมเหรอไอ้เฮียสไปเดอร์แมนสามร่างเอ้ยไอตัวนี้เอามาจากไหนวะไอ้เฮียปกติพี่เห็นแต่ร่างเดียวอันนี้มันมีสามขาไอ้เฮียสามขาเลยวะไอ้สัตว์สามร่างเออ
เฮ้ย
เอ๊ยยังไงก็ขอบใจมากนะเดี๋ยวพี่ rebirth เสร็จเดี๋ยวพี่เอาไปให้โอเคไหม
โอเคพี่โอเคโอเคโอเคค่อยเอามาคืนพี่
โอเคแต่ก่อนเองไปพี่มีอะไรจะบอกวะ
ยังไงพี่ เอา
นี่ไง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
สมควรละ เองไม่รู้จักเหรอวะซาซ่าเหลี่ยมจัดอ่ะเนี่ยคนอย่างเองมันต้อง
เอาพี่ เอาพี่โอ้ยพี่ผิดผมได้อย่างนี้ได้ไงเอาไอ้เฮียนี่เอา
<laughs> ไม่ฟังพี่ก่อนอันพี่หยอกเองเฉยๆพี่ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ จริงเปล่า
จริง
เอา
ปกติพี่ไม่ค่อย <laughs> โดนกู ใครพูดเลยวะ
อ๋อโอเค ถ้าพี่ไม่เอาคืนผมร้องก็เนี่ย
ร้องอะไรจะเป็นร้องอะไรน้องชาย
อ่าค่อยมาคืนพี่ทำไมเจอกันพี่
โอเคเจอกันขอบคุณมาก เอาละครับทุกคนตอนนี้ไอ้ WF มันก็ไปแล้วนะไอ้เหี้ยแบบบ้านมันโคตรรวยเลยมันมี secret อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาไปแจกในเซิร์ฟปกตินะเรามาดู reaction มันว่า มันจะรู้สึกยังไงนะถ้าตัวน้องมันหายทั้งบ้านนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเอาไปแจกกันเลยดีกว่า มาแล้วเซิร์ฟปกติไหนมีนักล่าอยากได้ตัวตึงๆไหมเอาไปเลยแจกครับพี่แจกครับแจกครับพี่เอาไปเลยครับครับเอาไปเลยครับ บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ตัว secret ครับพี่เอาไปเลยครับ ดูมันลงทุนมัน warp เข้ามาแล้วเว้ย บ้านจะเปิดภายใน3 2 1ไปแล้วด็อกเตอร์ เอาไปแล้วตัวแรก เรียบร้อยครับ โดนใบ มีคนเอางัวสามร่างไปแล้วนะ เรียบร้อยส่วนไอ้หนุ่มนี่พยายามจะเอามาเตโยนะไอ้ตัวเขียว เอามาเตโยร่างรวมไปแล้ว <laughs> ส่วนไอ้นี่เอาเต่าขนอง โอ้ไอ้หนุ่มนี่ไม่ได้อย่างคุ้ม <laughs> เอาไปให้หมดน้องนั่นแหละเอาไปเลย <laughs> ใครอยากได้ของฟรีก็เอ้ยมึงจะ warp กูทำไมเนี่ยน้องเอ้ยใครเนี่ยเฮีย ไม่รู้จักสักคนนี้ warp กูเฉย มาแจกฟรีมันจะเกรียนกูอีกเหรอเอ้ยเดี๋ยวเราแกล้งมันบ้างดีกว่ามันจะเอาบัลลอนดอร์เราไปไหมโอเคเดี๋ยวเราจะแกล้งมันนะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะทุบมัน <laughs> มันจะเอาบอลลงดอเราเดี๋ยวบอลลงดอ เดี๋ยวเราจะแกล้งมันนะแกล้ง บอลลงดอบอลลงดอ เอ้าเอ้ยดรแจ็คไม่เอาเหรอน้องมันจะไปขโมยงัวเขาเฮ้ยมันจะไปขโมยงัวเขาเอ้ยมันเอางัวไปแล้ว มันเอางัวไปแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลยแม่ง เอ้ยบอลลงดอบอลลงดอไอ้ถั่วเขียว อะไรบอลลงดอพี่น้องไอ้เหี้ย จังหวะนี้ครับเหลือ2ตัวเหรียญโลกไซบ๊อบกับบอลลงดอนะครับเหมือนเบคอนสุดสวยเอาบอลลงดอไปแล้ว อะไรเนี่ย thank you แซมมี่แซมมี่อะไรน้องไอ้เหี้ยกูไม่ใช่แซมมี่สัตว์กูร่างเก๋กูเนี่ย Saza น้องจำชื่อพี่ไว้ไอ้น้องโอเคตอนนี้เราหมดบ้านแล้วนะไอ้เหี้ยไม่ถึง3 นาทีเลยซ้ำแล้วเนี่ยผมจะเห็น reaction ตอนน้องมันมาเห็นว่ะไอ้เหี้ย แต่คลิปเราจะไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวพี่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องมันด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ รอวัยรุ่น FF มานะผมไม่แน่ใจว่าน้องมันจะมาวันไหนนะครับมันบอกว่าจะไปทำงานน่าจะรออีกหลายวันเลยเดี๋ยวเราจะมาดู reaction ตอนมันเห็นบ้านพี่ตอนนี้นะไอ้เหี้ยเหลือยีราฟ2ตัวกับไอ้กอริลลานะโอเค เอ็งเป็นอะไรเนี่ยไอ้หนุ่มเอฟ
เร็วดิ
เป็นไรเอ็งเป็นอะไรเนี่ยมาคุยกับพี่ดิเอ็งเป็นอะไร
พี่อ่ะเอาตัวหายไปไหน เนี่ยตัวกากมาเต็มเลยเนี่ย
ตัวอะไร นี่แหละของที่พี่จะเซอร์ไพรส์เองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีทั้งการน้ำรอ
เซอร์ไพรส์บ้าน เหรอ
ไม่ฟังพี่นะพี่เสียสละตัวทั้งหมดเองแลกกับหมาปักเนี่ยเองว่าเองควรดีใจปะ
ปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยแม่งตัวราคาตั้งแพง ทั้งบ้านอ่ะ
ปกติเองก็ไม่บิดเพี้ยนเองมาพี่ก็บิดของเองต่อ
ผิดที่อะไรโอ้โหราคาโคตรน้อยไอ้เหี้ยมันขายได้ปะเนี่ย
4M น้องตัว Limited Edition
โอ้โห limited ไงเนี่ย
เอาเอ็งไม่ดีใจเหรอเนี่ยอย่างน้อยก็มียางรถยนต์แล้วก็หมูมีระเบิดอ่ะ
โอ้โหปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้โหไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยหามาคืนนะไอ้เหี้ยไม่น่าครบเลยสันดานโจรเนี่ย
โอ้ย ไม่ก็พี่รักเองไงพอรักพี่ถึง เอาของเองไป
ลักกี้อะไรรู้แล้วทำไมไม่มีเพื่อนคบเนี่ยนิสัยเนี่ยสันดานโจรเนี่ย
พี่เอาของเองไปเล่นเซิร์ฟปกติไงพี่เข้าพิษจริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจไหมแบบ
อย่าอ่อน
พี่ขอโทษได้ไหม
ไอ้เหี้ยรู้งี้ไม่น่าคบเลย
เอ้ยแต่พี่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์เองจริงๆนะเองรู้เปล่า
สมัยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เองอยากเห็น
ไหน
อยากเห็นใช่ไหมพี่จะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์
เฮ้ยมึงเอาดีใครเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ไงตัวที่พี่ว่าจะเซอร์ไพรส์เองเนี่ยเองเห็นปะ
สมัยเหี้ยอะไรไหน
เนี่ยเองเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ครับ
53
อุ้ยพี่ครับผมขอได้ไหมครับ
เอ้าทำไมเล่นเรื่องคำอ่ะไอ้เมื่อกี้เองยังบ่นอะไรนะอะไรหายอะ
เอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ผมพูดเพราะมาตลอดพี่ไม่มีอะไรพี่
เนี่ยอันนี้คือพี่เอามาเซอร์ไพรส์นะเองดีใจไหม
อุ้ยดีใจมากพี่อุ้ยเอาเอ้ยผมเอาหมดได้ปะเนี่ย
ตัวไหนอ่ะ
ทุกตัวเลยพี่
โอ้ยถ้าเองอยากได้พี่ก็ให้ได้
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เหี้ยเหี้ยอะไร
เอาไปเดี๋ยวไปเลยเอาไปไม่พี่ให้แล้วเนี่ยพี่ไม่กวนละ
เอ้ ย เอ้ยเคพี่เคเค
เออ
เอ้ยไอ้เหี้ยตีครั้งนี้ไอ้เหี้ยกูด่าหมดนะไอ้เหี้ย
ไม่ตีแล้วเนี่ยเออ
เอ้ยมึงหยุดดิ
เอาพี่ไม่ตีแล้วไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่รักเองจะตาย
เอ้ยอย่าทำงี้ดิเหี้ยตีหักบอกเรากูจะถึงบ้านแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
มันยาวอ่อน
หอ <laughs> มันยาวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ เอออ่ะ
สะพ้ายอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแกล้งอ่ะ
พี่ไม่ได้แกล้งเอาดิอ่ะอ่ะจริงจังอ่ะ อ่ะพี่ไม่กลัวแล้วอ่ะพี่อ่ะ
เอ้ยมึงเอาดีๆดี
โอเคโอเคอ่ะพี่ยืนอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยพี่ไม่ถือไม้ละ
มึงเอาดีๆมึงเอาดีๆกูไม่ตลก
เอยเองถือไปเลยถือไปเลยถือ ครับพี่ขอโทษครับเอาไปเลยครับพี่ครับ
หัวเราะไอ้เหี้ยอะไร
เอาไม่พี่ไม่ได้ขำอะไร
โอเค ไอ้เหี้ยเตะกูออกเสริมอีก
<laughs>